Ready, fight!
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป๊อป วชิรงค์เดชไกรศักดิ์ครับ
ปิงปองสุกัญญาภาโพธิรักษ์ค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ Takraw Super match byThai PBS สนามนี้นะครับเป็นสนามที่
ไทย PBS
3 แล้วด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละสนามของเราเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันออกไปเพื่อความสนุกของคุณผู้ชมด้วยครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วเมื่อเช้านี้นะคะ ถ้าใครได้ดู Facebook Live บอกเลย โอ้โห ลุกไม่ขึ้นน่ะ
โอ้โห สนุกตั้งแต่รอบรองอ่ะแล้วตอนนี้เป็นรอบชิงอ่ะ
นั่งไม่ติด อะไรนะ เป็นไง สนุกมาก
สนุกแน่นอนครับ
แล้วแบบว่าแข่งกันเกือบ3เซตทุกคู่เลย
ใช่ครับผม
นะคะเอาละค่ะ เพราะฉะนั้นรอบชิงนี้ห้ามพลาดพลาดไม่ได้จริงๆค่ะพี่ป๊อปเพราะว่าเราจะมีการถ่ายทอดสดเนี่ยกันทั้งหมด3ประเภทด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเยาวชนอายุไม่เกิน
ครับ ครับ
18 ปีนะคะ เราก็มีอาวุโสอายุ 50 ปี และคู่พิเศษไฮไลท์
ครับ โอ้โหคู่พิเศษวันนี้หลายๆคนถามถึงมีพี่นักกีฬาคนหนึ่ง แฟนๆถามเข้ามาตั้งแต่ปีแรกที่เราถ่ายทอดสดว่าเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาเขามาวันนี้แหละครับเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอน
ค่ะ หมายถึงว่าเมื่อไหร่จะเอามาเจอกัน
เมื่อไหร่จะมาเจอกันเมื่อไหร่จะมาแข่งให้ได้เห็นกันวันนี้ได้ดูกันอย่างแน่นอนครับผม
อ๋อ ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะคะแล้วก็ถ้าชื่นชอบนักกีฬาคนไหนค่ะอย่าลืมให้กำลังใจกันได้ผ่านช่องทาง Line @ThaiPBS ค่ะ
ใช่ครับ
ละค่ะแล้ววันนี้นอกจากพี่ป๊อปที่เป็นหนึ่งหนุ่มหล่อของเราแล้วนะคะยังมีอีก2หนุ่มหล่อทีมผู้บรรยายที่มาอยู่กับเราวันนี้ค่ะท่านแรกพี่ปามี่ปารมีบุญสอน และท่านที่สองค่ะน้องอาธีรพงษ์พึ่งสว่าง
นี่ก็จะเป็น2ผู้บรรยายนะครับแต่ว่า2 ไม่พอบอยแบนด์ขอเป็น3เดี๋ยวไปบรรยายร่วมด้วย
ค่ะ ฮะ ก็ต้องส่งพี่ป๊อปไปเดี๋ยวปิงปองดูตรงนี้ให้นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปพบกับพี่ป๊อปกันในช่วงของการบรรยายนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่กับปิงปองก่อนค่ะแล้วก็แน่นอนการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน
ได้เลยครับผม
18 ปีของเราก็พร้อมแล้วนะคะ สำหรับคู่แรกค่ะจะเป็นการเจอกันระหว่างโรงเรียนเทศบาลหนองย่ามา ซึ่งเทศบาลหนองย่ามานะคะนำทีมมาโดยน้องเบนณัฐพัฒน์ซิมสายน้องไอรินสุชาวดีแวงวานและน้องปานปานมีนากลันดี และมาพบกับคู่แข่งของเขาค่ะ โรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี นำทีมมาโดยน้องไก่พิมชนกแสงตา น้องโอยุพารัตน์เหล่าผู้ น้องกิ๊กเจตพิพัฒน์ผ่องสันเทียและน้องโอ๊คพงภูวดลบุญสาง เกมนี้จะสนุกขนาดไหนไปชมกันค่ะ
มาชมการแข่งขันกันนะครับสำหรับ Takraw Super match byThai PBS นะครับนี่เป็น คู่ชิงชนะเลิศนะครับ ระหว่างโรงเรียนเทศบาลหนองหญ้าม้านะครับ เจอกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับคู่ผสมอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับ ก็สำหรับเทศบาลหนองหญ้าม้าเนี่ยรอบรองนะครับ ชนะทางด้านท่าขอนยางมา 2-0 เซตนะครับ แล้วก็โรงเรียนกีฬาชลบุรีชนะโรงเรียนกรุงเทพมหานครนะครับ มาด้วยสกอร์ 2-1 เซตนะครับ วันนี้อยู่กับผมป๊อปนะครับอาแล้วก็พี่ปามี่มาบรรยายเกมร่วมกันครับผม
ครับผมรายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีมนะครับเทศบาลหนองหญ้าม้ามีณัฐพัฒน์สิงห์ฉายครับ
ครับผม
สุชาวดีแวงวันครับปานมีนาเคนดีครับ
ได้ครับและมาดูผู้ตัดสินก่อนครับอาจารย์ชัยพรบัวผันครับผู้ช่วยผู้ตัดสินครับอาจารย์สุเทพขุนบางลี่ครับ
ส่วนทางด้านในชื่อของโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีครับผู้เล่นมีพิมพ์ชนกแสงตานะครับยุพารัตน์เหล่าภูแล้วก็พงษ์ภูวดลบุญสางนะครับแล้วก็เจติพัฒน์ผ่องสันเทียครับ
สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการแข่งขัน
ครับ ก็
Takraw Super match คู่ชิงชนะเลิศ
ต้องบอกว่า หนองย่าม้าเนี่ยชนะท่าขอนยางมา 12-9ทั้ง 2 เซตเลยนะครับ
ระหว่างทีม โรงเรียนหนองย่าม้าพบโรงเรียนกีฬาชลบุรี เซตที่ 1 หนองย่าม้าส่ง
ส่วนชลบุรีกับกรุงเทพนี่โอ้โหสนุกจริงๆนี่คือคู่ชิงชนะเลิศนะครับแข่งกัน2ใน3เซตครับ
นักกีฬาลงสนามครับ
ครับผมก็ต้องมาดูครับว่า นักกีฬาทั้งสองฝั่งนี้ผ่านศึกมาตั้งแต่รอบ 8ทีมนะครับ
สองทีมพร้อม
ครับ
คือรอบคัดเลือกแล้วก็มาสู่รอบรองแล้วก็รอบชิงนะครับในตอนบ่ายครับ
ใช่ครับ หนองย่าม้าใส่เสื้อสีน้ำเงินเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนครับผม
เริ่ม 0-0
เกมเสิร์ฟลูกนี้ของหนองยะมาครับมาที่หน้าขวาครับชลบุรียกเข้ามาที่จุดนัดพบแล้วดูจังหวะการสอดตัวเตะลูกนี้ยังได้อยู่มีโอกาสเกี่ยวขึ้นมาและแก้ไขครับหนองยะมาฉีกซ้ายสุดลูกนี้แล้วออกด้านหลังไปครับ
ชลบุรีได้แต้ม
สกอร์แรกครับหรือว่าแต้มแรกเป็นของทางด้านชลบุรีครับ
ครับสำหรับผู้เล่นในสนามตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับในตำแหน่งตัวทำนะครับสุชาวดีแวงวันครับน้องไอรินนะครับแล้วก็ตัวชงเป็นณัฐพัฒน์สิงห์ฉายนะครับของหนองย่ามาครับ
0-1
เอาละครับยกจากท้ายคอร์ดเข้ามาที่จุดนัดพบให้น้องไก่แล้วก็เรียบร้อยครับ
ชลบุรีได้แต้ม
ส่วนทางฝั่งทีม
สอดตัวเตะลูกนี้ครับ
กีฬาจังหวัดชลบุรีครับตัวทำเป็นพิมพ์ชนกแสงตาครับแล้วก็ตัวชงเป็นพงษ์ภูดลบุญสางนะครับ
ทางด้านของ
0-2
โรงเรียนหนองย่าม้าก็มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเปิดครับเรายกเข้ามาที่จุดนัดพบลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยดีครับ
ชลบุรีได้แต้มเป็นทรง
ส่งทีมมาโดยท่านดร.นุชากรนะครับผม โอ้โหดูครับ
แม่จัง
เตะฉีกลูกนี้ครับยังใช้จังหวะเหมือนเดิมนะจังหวะการเตะของทางด้านกีฬาจังหวัดชลบุรีนะครับคือฉีกหน้าขวาเป็นหลักนะครับ
3-0
ใช่ครับ
3-0
3-0ครับมาดูที่จังหวะการเสิร์ฟลูกนี้กันบ้างครับ แล้วเสิร์ฟโอ้แล้ว
เสีย
เสิร์ฟดีเลยครับลูกนี้ครับ
ชลบุรีได้แต้ม
อาจจะไม่ได้หนักมากครับแต่ว่าน้ำหนักและทิศทางเนี่ยโอ้โห 100% เลยครับลูกนี้ครับดูครับวางสั้นๆมาครับ
ต้องบอกว่าจังหวะของพิมพ์ชนกแสงตาครับน้องไก่ครับเสิร์ฟมาจังหวะนี้หมดสิทธิ์เลยครับผู้เล่นของเทศบาลหนองเจ้ามาครับ
4-0
ใช่ครับผม
4-0 ครับชลบุรีได้ส่งมาจังหวะนี้จับ1ชง2แล้วก็จังหวะ3ครับลูกนี้เรียบร้อยครับเอาแต้มคืนมาครับตีไข่แตกได้ครับสำหรับหนองย่ามาพิฆาตครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
หนองยม้าได้แต้ม
โอ้โหหนองย่าม้าเองก็เรียกได้ว่าฝีเท้าไม่ธรรมดานะครับสุชาวดีแวงวันหรือน้องไอรินนะครับ
ครับ
โชว์ฟอร์มดีมากนะในรอบรองชนะเลิศนะครับ
4-1
ครับรวมถึงรอบคัดเลือกด้วยนะครับในรอบคัดเลือกครับหนองย่ามานี่เอาชนะทางด้านอรวพัทลุงมานะครับ2-1 เซตครับแล้วก็
โอ้โห
มาชนะท่าขอนยางในรอบรองแล้วก็
หนองยม้าได้แต้ม
ลูก
รอบชิง
เปลี่ยนทรง
กึ่งๆจะล้นหน่อยนี่ กระโดดลูกนี้ ใส่เลยนะครับ
โอ้โหพลิก
ดูก็โอ้โดนไปปลายเท้าครับ
ก็
เกือบไปเหมือนกันนะลูกนี้ครับ
นี่คือชุดแชมป์กีฬานักเรียนนักศึกษาเขต3นะครับสำหรับสุชาวดีแวงวันนะครับคนนี้ครับที่กำลังส่งลูกครับ
2-4
น้องไอรินครับ
เอาเลยครับ เกมเสือวางหลังมาครับเปิดหนึ่งยกเข้าไปที่จุดนัดพบลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยดีครับ
ชลบุรีได้แต้ม
เอาเลยครับ ชลบุรีตอนนี้เนี่ยถือว่าความผิดพลาดค่อนข้างจะน้อยครับชลบุรี รวมถึงมาได้เกมเสิร์ฟลูกก่อนหน้าด้วยครับ เอาเลยครับต้องมาดูจังหวะการเสิร์ฟของทางด้านเทศบาลหนองย่าม้าครับ
2-5
วางมาแล้วครับโอ๊กยกเข้ามาให้น้องไก่ลูกนี้แล้วเตะ
หนองยม้าได้แต้ม
เอาเลยครับมีเตะเสียเองเหมือนกันครับชลบุรี ทำให้แต้มนี้เป็นของทางด้านหนองย่าม้าครับ
ถือว่าคะแนนในช่วงต้นเกมของเซตที่1นี้ยังไม่ห่างนะครับ
ครับ
สูสีครับสูสีอยู่
ดูยังเก่งๆกดดันกันอยู่ทั้งคู่ด้วยนะครับ
ครับผมนั่นเพราะนี่คือรอบชิงชนะเลิศแล้วครับ
3-5
ใช่ครับกว่าจะเข้ามาถึงรอบนี้เนี่ย
ออก
โอ้โห
ออกไป
ชลบุรีได้
เสิร์ฟ
เองครับ
ออกด้าน
แต้ม
ผม
หลังครับ
เปลี่ยนทรง
ต้อง บอกว่าโรงเรียนกีฬาชลบุรีครับในรอบแรกนี่เอาชนะโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีมานะครับในรอบ8นะครับแล้วก็รอบรองก็เอาชนะทางด้านกรุงเทพมหานครมาอย่างสนุกนะครับ
ครับ
ก่อนจะผ่านเข้ามาชิงชนะเลิศครับ
6-3
วันนี้ตัวยกของทั้งคู่ผมดูการเล่นแล้วเนี่ยถือว่าธรรมชาติทั้งคู่เลยนะ ดูจังหวะการยกนะครับเปิดครับดูครับบรรจงชงเข้ามาที่หัวเสาลูกชอบเอาแล้วครับติเกี่ยวซ้ายครับโอ๊คยกเข้ามาแล้วแก้ไขครับลูกนี้โอ้
โอ้
หนองยม้าได้แต้ม
จังหวะ 2ไปกักกันเองครับน้องโอ๊กว่าจะ
น่าเสียดายมากครับ
ยกให้อยู่แล้วเชียวครับ
ใช่ครับโอ้โหลูกนี้ครับ ดูครับจังหวะการเตะเนี่ยเกี่ยวด้วยซ้ายครับโอ๊คสวยลูกนี้ครับ โอ้แต่ว่าลูกที่2เนี่ยไม่เข้าใจกันครับ
ใช่ครับ
ทางด้านน้องไก่เนี่ยบอก
4
ขอชงเองกินเองได้ไหม
แต่ชงไปหลังเลยครับทีนี้
โอ้โห
ชงไม่อร่อยเท่าไหร่ครับมาดูเกมนี้ครับ
เอาเลยครับ หน้าขวาครับ บรรจงยกมาที่หัวเสาทุกชอบครับแล้วก็เรียบร้อยดีครับ
ดี หนองยามาได้แต้ม
เอาละครับไอรินครับสุชาวดีแวงวันครับ
ต้องอยู่ที่จังหวะการเสิร์ฟว่าจะกดดันได้ไหมนะครับแล้วก็อยู่ที่ไหวพริบของตัวเกี่ยวด้วยเลยครับว่าจะดักจังหวะเกี่ยวได้หรือเปล่าครับ เพราะต้องบอกว่าพอเกมเปิดบล็อกในลักษณะแบบนี้เนี่ยเกมเสิร์ฟกับเกมรับสำคัญมากครับ
6 5
คะแนนอยู่ที่6-5ครับ ลูกเสิร์ฟของชลบุรีครับมายังเก็บไว้ได้ครับ หนองยามาจากร้อยเอ็ดครับลูกนี้ใส่สกอร์รอได้เลยครับ
หนองยามาได้แต้ม
สวยงามจริงๆครับน้องไอรินครับ
เป็นทรง
โอ้ถ้าถึงหน้าเน็ตแบบนี้ต้องบอกว่า 100% จริงๆเลยครับ ดูครับ โอ้โห
ตามตีเสมอมา6เท่าแล้วครับตอนนี้ครับสำหรับหนองย่าม้าครับ
ใช่ครับ
6 เท่า
น้องไอรินเนี่ย15 ปีมั้งครับ ยังไม่ถึง 17ด้วยซ้ำนะครับ
ออก ชลบุรีได้แต้ม
อายุยังน้อยอยู่เลยฮะ
ใช่ประมาณม.4 นะครับผมถามท่านอาจารย์มานะอาจารย์ที่คุมทีมมานะครับผม
ครับ
น้องไอรินนะครับโรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้านะครับ โดย ส่งมาโดยท่านผอ.ธรรมรัตน์นะครับ
6 7
คะแนนอยู่ที่6-7ครับหนองยามาจากร้อยเอ็ดตามหลังโอ้พลิกเน็ตได้แต้มครับโอ้โหลูกนี้ครับตีเสมอจนได้ครับไม่ธรรมดาครับลูกเสิร์ฟของทางด้านทีมจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ดี หนองยามาได้แต้ม
แม่สุชาวดีแวงวันครับ โอ้นี่ครับดูภาพช้าครับ
สุดจริงๆครับ
7 เท่า
โอ้ได้เปรียบตรงที่คนยืนบังเนี่ย น้องเบนซ์เนี่ยตัวสูงด้วยนะครับ
ใช่ครับบังมิดเลยครับ
ณัฐพัฒน์เนี่ย โอ้โหแต่ว่าลูกนี้ครับ
ชลบุรีได้แต้ม
ไม่ยอมแล้วครับ
เป็นทรง
โรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีครับ ลูกถึงหน้าเน็ตลูกนี้ขอใส่เต็ม ข้อซะหน่อยครับ
8 7
สกอร์อยู่ที่8-7ครับ ขึ้นนำอยู่1แต้มแล้ววางมาที่หน้าขวาครับเปิดหนึ่งบรรจงชงขึ้นมาที่จุดกลางแล้วก็เรียบร้อยครับ
หนองยามาได้แต้ม
โอ้แม่นยำจริงๆครับไปตรงกลางระหว่างช่องเลยนะต้องบอกอย่างนั้นครับ ลูกทำของน้องไอรินครับสุชาวดีแวงวันครับ
โอ้โหเต็มรอบด้วยนะ
8 เท่า
สกอร์อยู่ที่8เท่าครับ เสิร์ฟปั่นโอ้ปั่นมาเลยลูกนี้ครับ
โอ้โหมาครับ
เสิร์ฟปั่นปั่นมาเลยโอ้แล้วก็เรียบร้อยครับพี่ป๊อปลูกนี้สวยงามไหมครับ
ชลบุรีได้แต้ม
เสิร์ฟดีครับผมชลบุรีเองก็มีดีเหมือนกันนะครับสำหรับน้องไก่ในเรื่องของการเสิร์ฟครับ
ดูครับฝานลงมาเลยครับโอ้โห เอาเลยครับมาดูครับจังหวะการเสิร์ฟอีกหนึ่งลูกครับ ลูกสุดท้ายในชุดนี้ ของทางด้านโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีครับ
9-8
จะเสิร์ฟเจาะเกมรับได้ต่อเนื่องไหมครับและยังปั่นๆมาอยู่ ลูกนี้ หนองย่ามาบอกขอเลยแล้วกันครับ
โอ้โห หนองยามาได้แต้ม
วางเลยครับ
โอ้โหไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยครับเหมือนเจ้าตัวที่ก่อนที่จะขึ้นนี่เหลือบมองนะครับว่ามีใครว่างไหม
เป็นทรง
ลูกนี้บิดหน้าซ้ายสวยๆครับ
เอาละครับถือว่าเป็นคู่ชิงที่สูสีกันเหลือเกินครับ
ก ว่าจะได้ขนาดนี้นี่ผ่านการฝึกซ้อมมาอย่างหนักเลยนะ
9 เท่า
ใช่ครับ
ดูจังหวะการเสิร์ฟลูกนี้ครับแล้วยังวางมาที่หน้าขวาอยู่เปิดหนึ่งบรรจงยกขึ้นมาที่หัวเสาแล้วดูจังหวะการเตะลูกนี้โอ้เกือบติดเกี่ยวเหมือนกันครับลูกนี้ครับ
ชลบุรีได้แต้ม
แม่จังหวะเกี่ยวของทางด้านณัฐพัฒน์ สิมสายนะครับน้องเบนครับเกือบได้ครับแต่จังหวะนี้ด้วยความแรงครับของลูกนะครับเด้งหนีออกไป
หนองยามาขอเปลี่ยนตัว
คะแนนของทางด้านทีมชลบุรีครับยังนำอยู่ครับในช่วงท้ายเกมของเซตที่1ครับ ของเกมการแข่งขันครับ ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับเอาทางด้านน้องไอรีนลงไปพักครับส่งปานมีนากันดีครับน้องปานลงมาครับ
9-10
เอาเลยครับโอ้โหมาถึงเสิร์ฟโอ้ย
โอ้โห โหดมากลูก
หนองยามาได้แต้ม
โอ้โห
เสิร์ฟ โอ้เปลี่ยนจังหวะ
ผมไม่มั่นใจว่าน้องได้ลงมาเล่นหรือยังครับตั้งแต่
ได้ลงเล่นในเซตที่1ของรอบ8 ทีมครับ
ชลบุรีขอเวลานอก
ครับ
แล้วก็
แต่รอบรองเลยยังไม่เห็นนะโอ้
ใช่ครับ
ทีเด็ดการเสิร์ฟตกใจเลยครับ
โอ้โห
โอ้ชลบุรีขอเวลานอกเลยเจอจังหวะเสิร์ฟแบบนี้ครับผม
โอ้
โอ้สุด
ของน้องปานมีนาครับ
คือจังหวะการเสิร์ฟเนี่ยวันนี้เราใช้ให้ผู้หญิงเสิร์ฟอย่างเดียวนะครับให้ผู้หญิงเสิร์ฟผู้หญิงข้ามนะ
ใช่ครับ ครับผม
เราเห็นในช่วงเช้าเนี่ยมีอีกหนึ่งคนของทางด้านโรงเรียนกีฬาอุบลมั้งครับ
ครับผม
อุบลราชธานีนะครับที่เสิร์ฟดีแล้วเมื่อเช้านะแต่ว่าไปเบียดกับกีฬากรุงเทพแล้วกีฬากรุงเทพพลิกชนะมาได้เมื่อเช้านะครับ
ใช่
โอ้โหแล้วดูเลยครับว่าการเปลี่ยนตัวลงมาของหนองย่าม้าครับ จะยังดีต่อเนื่องหรือเปล่าครับเกมเสิร์ฟถ้ายังเสิร์ฟได้แบบนั้นอยู่นี่ผมบอกเลยว่าเป็นงานหนักสำหรับกีฬาชลบุรีเลยครับ
หมดเวลา
ครับ
เสิร์ฟน่ากลัวมากครับ
นอกครับนักกีฬาลงสนาม
ใช่ครับเดี๋ยวเรียนให้ทราบอีกแป๊บหนึงนะครับคุณน้องปานบีนากินดีนี่น้องปานนี้แต่ก่อนอยู่ที่โรงเรียนกระทูนะจังหวัดภูเก็ต
พร้อม 10
ครับผม
แล้วก็ย้ายโรงเรียนมา
ใช่ครับ
เท่า
ที่หนองยามาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ดีครับลูกเสิร์ฟอ้าวยังไงครับ
เสีย เหยียบเส้นส่ง
มีอ๋อโอเค
เอาเลยครับน่าจะเหยียบเส้นส่งครับ
เหยียบเส้นส่งครับ
ชลบุรีได้แต้ม
ลูกนี้ครับเต็มวงไปหน่อยครับ
แต่น่ากลัวมากครับลูกเสิร์ฟครับ
ผมเคยมีโอกาสไปถ่ายนะครับสำหรับน้องปามินานะ
เป็นทรงครับ
ครับ
ที่งาน Honda ตอนนั้นนะครับเจ้าตัวเสิร์ฟเองเตะเองนะพี่บ๊อบ
อ๋อ
เสิร์ฟเองเตะเองเลยนะครับได้แชมป์14 ปีมั้งตอนนั้นนะครับอายุไม่เกิน14หรือ12เนี่ย
11อีกแต้มเดียวเกม 11-10
คือช่วงนั้นเนี่ยเทศบาลกระทู้นะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าได้แชมป์รุ่นเล็กๆเนี่ยกวาดหมดเลยเลยครับ
ได้แชมป์รุ่น 14 ปีมาครับตอนนั้น
ใช่ครับ
ครับมาดู set point ก่อนนะครับจังหวะนี้แต่ยอดโอ้โห
เดี๋ยวดูจังหวะการ โอ้
ครับลูกนี้ต้อง
ยังไม่
หนองยามาได้
ยอมครับ
เกมยังไม่เกมครับ
แต้ม
ต้องยอมเลยครับไหวพริบครับ
โอ้นี่ตะกร้อมันสมองเลยครับจังหวะอย่างนี้ครับ
โอ้แต่หยอดหลบไปเลยอ่ะ
นี่ครับ โอ้โหเหยียบ
เพราะว่าถ้าเตะลูกนี้เป็นไงพี่ปามี่
อาจจะโดนเกี่ยวได้ครับ
11 เท่า
แล้วที่สำคัญคือนี่คือแต้มตัดสินนะครับไม่มีดิวส์ครับผม
ครับเซตแรกไม่มีดิวครับ
เซต1เซต2ไม่มีครับ
ครับเอาแล้วครับเปิดได้ครับเป็นโอกาสของหนองยามาจากร้อยเอ็ดจะปิดเกมเลยไหมโอ้โดนเกี่ยวครับจังหวะนี้แล้วจงขึ้นมาโอ้ยชกหนีไกลไปโดนเกี่ยวไว้ไม่ได้ครั้บโอ
โอ
ชลบุรีได้แต้ม
เรียบร้อยครับช้ลบุรีชนะในเซตที่ 1
โอ้
12-11 เกม
ไปด้วยสกอร์ 12-11 ครับ
นักกีฬายืนเส้นหลัง เป็นแดน
โอ้ยสุดมันเลยครับ
โอ้ ไปติดเกี่ยวเมื่อสักครู่นี้นึกว่าจะจบแล้วใช่ไหมครับที่เกม
ใช่ครับ
แล้วพอมาเห็นลูกยกของโอ๊กปุ๊บเฮ้ยไม่ใช่แล้วโอ๊กยกออกไปหัวเสาหนีบล็อกหรือเปล่าครับ โอ้แต่ก็ต้องชมนะว่าจังหวะการทำของน้องไก่ยังเอาตัวรอดได้ดีนะลูก
ผลการแข่งขันเซตที่ 1 ชลบุรีชนะ
ใช่ครับเพราะ
เมื่อสักครู่นี้นะครับ
12-11 นักกีฬาพัก
ว่าพอเมื่อกี้พอโอ๊กยกไปใจผมหายเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
นึกว่าจะเสียของซะแล้ว
ครับคือต้องบอกว่าในเหลี่ยมนี้ไม่มีการบล็อกนะครับ
ครับผม
กติกา ต้องบอกว่าเบียดกันแต้มเดียวครับแต้มเดียวจริงๆครับในคู่ชิงชนะเลิศเซตที่1ครับ
เป็นผู้หญิงเสิร์ฟแล้วก็ผู้หญิงทำนะครับไม่มีบล็อกครับ
แฟนๆที่รับชมทางบ้านครับ1ไลค์1แชร์นะครับทาง YouTube Channel ไทย PBS แล้วก็ Facebook Live ไทย PBS รวมถึงหน้าจอส่งคอมเมนต์ข้อความเข้ามาได้ครับ
ใช่ครับ มารอชมซูเปอร์สตาร์ ของวงการเซปักตะกร้อทั้ง4คนเลยนะครับผม
ครับ
แล้วก็เราจะได้เห็นฝีเท้าของตัวทำที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะสำหรับพี่ปุ้ยพรชัยเขาแก้วนะช่วง
ใช่ครับ
หมดเวลาพักครับนักกีฬายืนเส้นหลัง
ฮอตนี่ เรียกได้ว่าไม่มีใครเกินพรชัยแล้วเลยครับ
คือถ้าเกิดเห็นพี่พรชัยขึ้นทำเมื่อไหร่คือไว้ใจได้อะ
ใช่ครับ นอกเหนือจากจังหวะเกมทำแล้วก็
เซตที่ 2 ชลบุรี
ไหวพริบในการเล่นด้วยครับ
ครับ
ส่ง
แต่วันนี้เนี่ยมาเจอนักกีฬารุ่นน้อง
นักกีฬาลงสนาม
ที่ถือว่ามาแรงมากๆเหมือนกันนะ
อย่าง สดมากๆครับบุญคุ้มครับหรือว่าเจ้าเก่งบะขามครับ
สองทีมพร้อม
เอาละครับเซตที่2นี้แพ้ไม่ได้ครับโรงเรียนเทศบาลหนองย่ามาครับหรือว่าหนองย่ามาพิฆาตครับจากร้อยเอ็ดครับต้องกลับมาให้ได้ครับถ้าชลบุรีชนะเซตนี้จะเป็นแชมป์เลยนะครับ
เริ่ม 0-0
ขึ้นมาหน้าตาข่ายจังหวะนี้ลูกทำของไอรินไม่โดนครับ
ชลบุรีได้แต้ม
นึกว่าจะหายไปแล้วครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านถามหาสำหรับคู่พิเศษต่อจากคู่นี้นะครับ
ครับผม
เราจะได้ชมกันเต็มอิ่ม2ใน3เซตนะครับ
กดไลค์กดแชร์รอกันเลยนะครับผม
1-0
1-0ครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีขึ้นนำครับลูกเสิร์ฟของน้องไก่ครับพิมพ์ชนกแสงตาไปยังเปิดได้ครับเอาละครับลูกชกมาของร้อยเอ็ดครับเรียบร้อยครับ
ลูกนี้ไม่มีพลาดครับ
หนองยามาได้แต้ม
จังหวะคันเข้าทำของสุชาวดีแวงวันครับ โอ้โหบทสิทธิ์ลับเลยครับผู้เล่นของชลบุรีครับ ทางด้าน
1 เท่า
พงภูดลบุญสางครับ ได้แค่มองด้วยสายตาครับเอาละครับลูกเสิร์ฟของชลบุรีครับเสิร์ฟไปเก็บไว้ได้ครับเอาละครับณัฐพัฒน์จงขึ้นมาจังหวะเตะของไอรินครับไม่พลาดครับ
หนองยามาได้แต้มเป็นทรง
โอ้เอาคะแนนมาขึ้นนำครับในเซตที่2ครับ เกมล็อกก็ถือว่าได้มา2ครับเสียไป1ครับ
2-1
จะเปลี่ยนทรงครับเป็นทางด้านหนองยามาครับจากร้อยเอ็ดจะได้ส่งครับลูกนี้เสิร์ฟมาหยอดลูกนี้สวยงามครับเอ้าโอ้เสียเองครับจังหวะนี้ยังได้ครับเอ้าแต่ว่าจังหวะนี้ขึ้นมาโอ้โห
โอ้กลายเป็นดีครับตอนแรกนึกว่าน้องไก่จะพลาดแล้วครับ
ชลบุรีได้แต้ม
โอ้ ถือว่าเป็นการแก้ไขสถานการณ์ที่ ได้ผลนะครับในช็อตนี้ครับ
2 เท่า
กลายเป็นหนองยามาเสียไปเองครับโอ้เสิร์ฟติดตาข่ายครับ
ชลบุรีได้แต้ม
โอ้ ไอรินครับสุชาวดีแวงวันครับต้องเรียกความมั่นใจกลับมานะครับ
2-3
กลายเป็นตามหลังนะครับตัวนี้2-3ครับ สุชาวดีเสิร์ฟจี้มาใส่ตัวทำเลยครับเอาละครับต้องไล่ชงครับย้อนหลังไปแต่ว่ายังได้อยู่ครับเกี่ยวไม่ทัน
โอ้โหยังแก้ไขได้ดีครับนี่น้องไก่มาดีนะ
ชลบุรีได้แต้ม เป็นทรง
พิมพ์ชนกแสงตาครับ
ตอนรอบรองชนะเลิศเนี่ยก็มีจังหวะที่หลุดไปบ้างนะครับแต่ว่า
ครับ
ก็ต้องชมนะครับว่าในจังหวะคับขันเนี่ยเจ้าตัวก็มาอยู่ตลอดนะ
แล้วแก้ไขสถานการณ์ได้
วันนี้นะใช่
4-2
ดีเยอะด้วยนะวันนี้
ครับ มาที่หน้าขวาครับยกเข้ามาแล้วดูจังหวะการสอดตัวเตะโอ้โห
หนองยามาได้แต้ม
ฉีกหน้าซ้ายลูกนี้ครับ
ตรงมาแล้วครับเกมล็อกต้องร้อยนะครับสำหรับเทศบาลหนองย่าม้าครับนี่คือเซตที่มีความสำคัญต่อทีมด้วยนะครับแพ้ไม่ได้ครับ
4-3
เกมเสิร์ฟวางมาลูกนี้
โอ้โหยกไปไกล
หนองยามาได้
เอาเลยครับแล้ว
เลยครับ
แต้ม
หลุดออกด้านหลังไปเลยครับ
คือการจะเสิร์ฟให้ฮุกหลังนะครับแต่ว่าลูกไม่เป็นใจครับหลุดออกหลังไปไกลครับ สกอร์ตอนนี้กลับมาเท่ากันครับที่4-4 แต้มครับ
4 เท่า
โรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีจะได้ส่งครับโดยทางด้าน หมายเลข10คนนี้ครับน้องไก่ครับพิมพ์ชนกแสงตาครับ เอาครับขึ้นมาหน้านี้ลูกนี้ล้นมาต้องตามเล่นครับจังหวะล้น 2 จังหวะ2ได้นะครับหนองย่าม้าครับ
หนองยามาได้แต้ม
ได้คะแนนครับ
เอาเลยครับต้องดูว่าทางชลบุรี ทางชลบุรีจะขอ challenge ไหมนะลูกนี้นะครับเพราะว่าเห็นน้องโอ๊คเมื่อสักครู่นี้เหมือนจะ หันหาท่านอาจารย์นะครับอ๋อ challenge นะครับ challenge ลูกล้ำตะข่ายนะ over net นะ
ครับ ในเรื่องของ over net ครับ
โอ้ลูกนี้
เป็นการ challenge ในเรื่องของ over net นะครับในรอบนี้ครับ
โอ้ลูกนี้ดันใกล้กล้องพอดีนะเดี๋ยวดูนะครับว่า
ต้องดูในมุมจังหวะกลางนี่ครับ ดูจังหวะนี้ครับ น่าจะ 50-50 นะถ้ามองดูช็อตนี้
50 มากครับ
หนองยามาได้แต้ม
หนองยามาได้ครับ
เอาไม่ over ครับไม่ over
ไม่ over ครับ
น่าจะโดนลูกกระเป๋าก่อน
จริงๆต้องบอกท่านผู้ชมทางบ้านก่อนนะครับว่าการ
เป็นทรง
challenge แบบนี้เนี่ย เราเริ่มใช้กันในการแข่งขันระดับ ประเทศแล้วนะตอนนี้นะครับ
5-4
ครับ
The Challenge ลูก Over Net นะครับแต่จริงๆแล้วในการตัดสินของเซปักตะกร้อเองเนี่ย เราจะใช้ Over Net ต่อเมื่อการเล่นลูกเนี่ย
ชลบุรีได้แต้ม
ชิงลูกเล่นนะครับ และดูจังหวะการเตะลูกนี้ครับฉีกหน้าขวาแล้วเป็นแต้มเลยครับ
เอาละครับ ครับชลบุรีครับตอนนี้ครับ
5 เท่า
ตีเสมอได้ครับที่5-5ครับเป็นเซตที่ ต้องลุ้นกันทีเดียวครับทั้งสองฝั่งครับ ฝั่งเสื้อสีเหลืองนี้ชลบุรีต้องการเซตนี้เพื่อเป็นแชมป์ครับส่วนทางฝั่งนู้นแพ้ไม่ได้ครับนี่ครับมาครับ
ดี
โอ้
101 ครับ
หนองยามาได้แต้ม
โหลงท้ายคอร์ดเลยครับ
พัดสุชาวดีแวงวันครับ
ไปเกี่ยวไว้ได้ก่อนนะครับลูกนี้ครับแล้วก็แก้ไขมาทำโทษเลยครับ
6 5
คะแนนอยู่ที่6-5ครับเทศบาลหนองยามาเสิร์ฟมายังเก็บไม่ได้ครับเอาละครับลูกชงของพงษ์ภูดลครับโอ้โหหน้าตาข่ายครับใส่สกอร์ไว้รอเลยครับคนนี้
ชลบุรีได้แต้มเป็นทรง
พิมพ์ชนกแสงตาครับน้องไก่ครับ
6
คะแนนเสมอกันอยู่ที่6-6ครับ คือต้องลุ้นให้หนักเลยนะครับ <laughs> ว่าแต้มต่อไปจะเป็นของใครครับ
6 เท่า
สกอร์ตอนนี้เนี่ยวัดกันลูกต่อลูกแต้มต่อแต้มเลยครับแล้วดูครับการหยอดมาลูกนี้เปิดหนึ่งครับยกเข้ามาที่หัวเสาแล้วดูจังหวะการสอดตัวเตะโอแล้วติด
หนองยามาได้แต้ม
แต่ด้วยความแรงครับ
ถือ
ผมนึกว่าติดไปแล้วนะลูกนี้นะ ดูดิครับโอ้โห
ว่าโชคอย่างดีนะที่ลูกมันออกข้างไป
คือทางฝั่งชลบุรีลูกนี้เนี่ยเดินเข้าวัดเกี่ยวเลยนะครับ
ครับ
6 7
คือแรกแล้วครับเดินชนลูกแล้วครับ
เอาละครับเจ็บตัวไม่ว่าครับขอให้ได้แต้มมาครับเอาละครับเสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับ หนองยามา101ลูกนี้โอ้โดนเกี่ยวครับเก็บไปได้แล้วชงหน้าตาข่ายลูกนี้โอ้โห
โอ้เกี่ยวคืนเหมือนกันครับชลบุรีครับทันกันมากครับคู่นี้ครับแล้วดูสกอร์7
ชลบุรีได้แต้ม
เท่าครับ
โอ้โหคู่ชิงชนะเลิศที่สมศักดิ์ศรีจริงๆครับตั้งแต่เซตแรกแล้วนะครับเบียดกันไปมาครับ
ใช่ครับผมวัดกันลูกต่อลูกแต้มต่อแต้มเลยครับมาดูว่าวันนี้เราจะได้ชมเซตที่3หรือเปล่าครับ
คือหลายๆคนถามว่าคู่พิเศษเตะกี่โมงบอกได้แค่ว่าเตะคู่ต่อไปแต่กี่โมงอ่ะไม่รู้เพราะไม่รู้ว่าจบกี่เซตนะครับในคู่นี้ครับ
7 เท่า
ครับผมดูแต้มนี้ครับจะเป็นของใครครับเปิดหัวนะครับไอรินให้กับ เบนชงมาจังหวะเตะของไอรินครับไม่พลาดครับ
มาได้แต้มเป็นทรง
เอาละครับ scoreboard ของทางด้านเทศบาลหนองย่ามาครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดกลับมานำอีกรอบครับในเซตที่2ครับ
โอ้โหแล้วดูจังหวะการสอดตัวเตะลูกนี้ครับ มาดูครับว่า เกมเสิร์ฟของทางหนองย่าม้าเนี่ยจะกดดันชลบุรีได้ไหมครับ
8 7
จะกดดันได้ไหมครับขอแต้มได้ไหมครับลูกนี้ครับ แล้วเตะลูกนี้
โอ้ยยังอยู่ เฮ้ยโอ้ย
โอ้โหนึกว่าพลิกเน็ตมาครับ
ชลบุรีได้แต้ม
โอ้โห ไม่มีดวงครับหนองย่ามาจากร้อยเอ็ดครับ ดวงลูกนี้
8 เท่า
เอาเลยครับสกอร์8-8ครับ เกมเสิร์ฟเปิดหนึ่งบรรจงยกเข้ามาไกลแล้วครับลูกนี้ครับแล้วยังไงเอาติดเกี่ยวซ้ายหนองยาม้ายกจากโอแล้วต้องแก้ไขครับลูกนี้ครับเปิดหนึ่งครับมีโอกาสแก้ตัวครับชลบุรีเข้าไปถึงหน้าเน็ตลูกนี้แล้วใส่เต็มข้อครับ
สุดจริงๆครับชลบุรีครับ
ชลบุรีได้แต้ม
เรียบร้อยดีเลยครับลูกนี้ครับ
ครับต้องบอกว่าจังหวะการชงของน้องโอ๊ตครับพงษ์ภูดลบุญสางนี่คือชงโด่งๆไม่รอเลยนะครับ
ครับมีคุณผู้ชมบอกว่าชงจะถึงหลังคาแล้วน้องโอ๊ต
<laughs> ครับผมจังหวะน่าจะเป็นการฝึกซ้อมของทางผู้สอนอาจารย์วิชัยแสงสว่างครับสั่งการมาอย่างนี้แน่นอนครับนะครับลูกเสิร์ฟมายังเปิดได้อยู่ครับชงขึ้นมาหน้าตาข่ายลูกนี้
8-9
โอ้โห
ไม่พลาดครับชลบุรี
ชลบุรีได้แต้มเป็นทรง
แต่ในเรื่องของลูกชงสูงเนี่ย ตัวทำบางคนชอบลูกต่ำนะครับ
ครับผม
บางคนก็ชอบลูกสูงมากๆเลย
ในเรื่องการจับจังหวะใช่ไหม
ใช่ครับพี่คือบางคนเตะลูกต่ำพอลูกสูงจะเตะไม่ได้เลยครับ
ครับ ดูแล้วน่าจะเข้ากันดีในเรื่องของจังหวะ
ใช่ครับ แต่ส่วนมากน้องๆที่ผ่านโรงเรียนกีฬามาจะยกลูกสูงหมดครับ
10-8
ครับ
เอาละครับนำอยู่ที่10-8ครับชลบุรีต้องการเซตนี้เพื่อเป็นแชมป์ครับส่วนทางฝั่ง ทีมจากร้อยเอ็ดครับหนองย่ามาแพ้ไม่ได้ครับลูกนี้ต้องมาแล้วครับ 9-10 ครับ
หนองยามาได้แต้ม
ไอรินครับพัฒสุชาวดีแวงวันครับ
ทางด้านหนองย่าม้าเนี่ยต้องล็อก 100% เลยครับตอนนี้ครับ ถ้าเสียไปแม้แต่แต้มหรือ2แต้มนี่
10-9
จะกลับมาเป็นรองทันทีเลยครับ
ใช่ครับโมเมนตัมจะมาอยู่ที่ชลบุรีเต็มร้อยเลยนะครับ
10-9ครับเสิร์ฟไปครับลูกนี้ยกขึ้นมาที่หัวเสาแบบนี้ก็ 100% ครับ
หนองยามาได้แต้ม
เรียบร้อยดีครับถึงหน้าเน็ตแบบนี้ครับ
เอาละครับตอนนี้แต้มกลับมาเท่ากันครับเสมอกันที่10-10ครับคู่ชิงชนะเลิศไม่ห่างกันเลยครับสูสีกันจริงๆครับ
เซตแรกก็ชนะกันแค่ 12-11 นะครับ และเซตนี้ก็ไม่มีดิวเช่น
ใช่ครับ
10
เดียวกันนะครับในเซตที่
ใช่ครับ
2 ครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านที่รับชมอยู่ในตอนนี้นะครับเรากำลังชมเซปักตะกร้อดับเบิลคู่ผสมนะครับ
หนองยามาได้แต้ม
ในรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับทั้ง2
ครับ
เป็นทรง
ทีมนี่ยังไม่เกิน 18 ปีนะครับ
เอาละครับจังหวะนี้ชลบุรีพลาดครับ
เอาเลยครับ
หนองยามาก็เปลี่ยนตัว
ทำให้แต้มนี้ขึ้นแท่นเลยนะครับ set point ของทางด้านหนองย่ามาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับต้อง
แล้วดูครับเปลี่ยนตัวลงมา
โอ้โห
ชลบุรีขอเวลานอก
เสิร์ฟครับกะปิดเอส
ต้องบอกแบบนี้ครับพี่ป๊อปลูกนี้จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
เสียก็ไม่เป็นไรครับ
ครับผม
เขาวัดแล้วครับอาจารย์วัดแล้วใช่วัดลูกเสิร์ฟเลยครับถ้าได้แต้มก็คือจบเลย
ยังได้ เพราะว่าจริงๆอ่ะฝ่ายเสิร์ฟสุดท้ายเดี๋ยวต้องมานั่งรับไงใช่
เซตนี้ ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวลูกหน้าเขาก็เปลี่ยนตัวเตะเขากลับเข้ามานะครับ
ครับ
โอ้ลูกนี้มันกึ่งล้นนะครับ
อันนี้เป็นภาพช้านะครับในแมตช์การแข่งขันในเซตนี้นะครับ
ใช่ครับ
ประเด็นคือ
สำหรับท่านผู้ชมที่รอชมคู่พิเศษ
ครับผม
อีกอึดใจเดียวครับ
คือตอนเนี้ยพวกเราอะตอบไม่ได้ตอบได้แค่ว่าคู่ต่อไปเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเซตเนี้ยจบ2หรือ3เกม
ใช่ครับผม ดังนั้นทาง Facebook และทาง YouTube อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
หมดเวลานอกครับ
เพื่อไม่ให้พลาดแมตช์มันๆในคู่ต่อไปนี้ครับ
นักกีฬาลงสนาม
ใช่ครับ หรือชมผ่านหน้าจอก็ได้นะครับดิจิตอล HD ช่องหมายเลข 3 นะครับ พูดคุยอีกหนึ่งช่องทางคือ Line แอดนะครับ @ThaiPBS ครับ มาดูลูกเสิร์ฟกันดีกว่านะครับของน้องปานนะครับ
อีกแต้มเดียวเกม
ปานมีนากลั่นดี ซึ่งทำได้ดีมาให้เห็นแล้วด้วยครับ
11-10
ลูกนี้วัดลูกเสือมาเปิดหัวได้ครับจังหวะนี้และชงขึ้นไปหน้าตาข่ายไกลไปลูกนี้เตะไปโดนเกี่ยวครับเปิดเข่าชงขึ้นมาจังหวะนี้หน้าตาข่ายลูกนี้หัวไปลูกนี้ก็เก็บได้1-2จังหวะ3ลูกนี้โอ้
โอ้โหเอาจนได้ครับ
ชลบุรีได้แต้ม
โอ้ชลบุรีไม่ยอมจริงอ่ะ
ชลบุรี โอ้สุดอ่ะลูกนี้โอ้
เดี๋ยวนะครับผมกำลังจะบอกว่าแต้มต่อไปที่มันจะ เหมือนเซตแรกเลยนะ 12-11 แน่นอนแต่จะเป็นฝั่งไหนได้ที่12ครับ
ครับผม
11 เท่า
เอาเลยครับ
และเสิร์ฟต่อเนื่องครับ
วัดลูกเสิร์ฟมาครับยังเก็บไว้ได้ครับลูกนี้ชลบุรี
เรียบร้อยครับ
โอ้ย
แต้ม
โอ้โห แล้วเป็นชลบุรีครับ
12-11 เกมนักกีฬายืนเส้นหลังครับ
ชนะในเซตที่2ไปด้วยสกอร์เดิมเลยครับ
ผลการแข่งขันเซตที่ 2ชลบุรีชนะ 12-11 สรุปผลการแข่งขัน
12-11 ชนะไปทั้ง2เซตครับชลบุรีคว้าแชมป์คู่ผสมอายุไม่เกิน18 ปีครับ
ชลบุรีชนะ
โอ้โหชลบุรีวันนี้ต้องบอกว่ามาสูสีแล้วหนีไปตลอดเลยครับ
2-0 เซตนักกีฬา ทำความเคารพครับ
สูสีแล้วหนีเลยครับ
ใช่ครับสุดท้ายครับแชมเปี้ยนครับตกเป็นของเรือกีฬาจังหวัดชลบุรีครับเอาชนะไปได้
ชิงเข้าป้ายตลอดเลยครับชลบุรี
ครับ
มาเดินยก5อีกแล้วครับ
ใช่ครับเป็นมวยอีกแล้ว
<laughs> เป็นมวยแล้ว
เป็นมวย
เมื่อเช้าก็ไหลตามไปรอบแล้วครับ
ครับผม
ต้องบอกว่าปลายเกมครับหรือปลายเซตนี้เป็นทางฝั่งชลบุรีทำได้ดีกว่าครับนี่ครับภาพช้าในช็อตปิดเกมนะครับของพิมพ์ชนกแสงตานะครับน้องไก่นะครับต้องชื่นชมนะครับจังหวะการเล่นของทั้งคู่ครับแล้วก็ผู้ฝึกสอนครับอาจารย์วีรชัยแสงสว่างนะครับ
โอ้โหชลบุรีต้องยอมรับว่าก็มาดีจริงๆนะครับผมทั้งยกดีเกี่ยวดีแล้วน้องไก่เองเนี่ย แมตช์ชิงผมว่าเขามีลูกแก้ไขดีเยอะมากเลยนะ
ครับผมรู้สึกว่าจะเตะละเอียดกว่าในรอบรองชนะเลิศครับ
ใช่ครับดีกว่าเยอะเลยครับแก้ไขได้เยอะเลยครับ นี่คือคู่ชิงคู่แรกนะครับเรายังเหลืออีก2คู่นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นคู่พิเศษแล้วก็คู่ชิงอาวุโสซึ่งคู่ชิงอาวุโสก็น่าดูไม่แพ้กันครับผม ในแต่ละสัปดาห์ของเราเนี่ยก็จะมีรูปแบบการแข่งขันที่แตกต่างออกไปนะครับเพราะฉะนั้นว่า มาชมกันได้อะเขาเรียกว่าสนุกทุกสัปดาห์ครับผม